นี่ครับก็สำหรับตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาที่ตลาดนัดครับ ตลาดนัด บ้านกุดสมบูรณ์อำเภอศรีเมืองใหม่ด้วยครับ เป็นตลาดนัดระหว่างเส้นทาง ศรีเมืองใหม่โขงเจียมครับ นี่ครับเดี๋ยวผมพายางเบิ่งยางส้ม ตลาดครับคนมาขายทุเรียน กิโลละ100คนว่าโอ้ยหน่วยใหญ่ๆ ทุเรียนขายถูก ขายถูกถูก โลละ100โลละ100แบบงามๆงามอีหลี
ตลาดบ้านยังก็บ้าน
บ้าน นี่บ่ตลาดบ้านกุดสมบูรณ์
บ้านโพธิ์ค่ะ
ตลาดบ้านกุดสมบูรณ์
เอิ้นค่ะให้หนูหน่อยพี่
นี่ครับก็มาเบิ่งได้ครับ ทุเรียนคนมาขาย ทุเรียนภูเขาไฟบ่
ภูเขาไฟจ้า
ทุเรียนภูเขาไฟเพิ่นมาขายอยู่ตลาด อำเภอศรีเมืองใหม่บ้านกุดสมบูรณ์ครับ เพิ่นขายถูกครับ โลละ100ทุเรียนงามๆหน่วยใหญ่ๆผู้ใดไกลไปไกลมาก็แวะมาเบิ่งมาส้มครับพี่น้อง
มาค่ะมาทุเรียนโลละ100ค่ะ
เบิ่งเพิ่นปอกทุเรียน
ที่ว่าช่วงขายเห็ดโที่เจ้าว่าเห็นน่ะ เมียเพิ่นยังเอาขายขายหอยน่ะ
ใส่ถุงมือพอบ่ใส่ถุงมือน้ำปักมือเนาะ
น้ำแหลม
น้ำแหลมเนาะ
550 บาท
ยอดนิยม ช่วงนี้เป็นทุเรียนยอดนิยม อาหารยอดนิยมได้ผลไม้ยอดนิยม ยอดนิยมไผกะ ซื้อทุเรียนกิน บ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาว เมื่อวานนี้ตลาดนัด
ชิมได้บาทนี่
โขงเจียมครับ ตลาดนัดไทยลาว พี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวเดินทางมา ขนทุเรียนขามเมื่อฟังกันครับ ฝั่งสปป.ลาวครับ นี่ครับเดี๋ยวผมพายางเบิงยางส้มไปอีกครับ อันนี้แตงไทย แตงไทย แตงไทย มีทั้งหน่วยกลมหน่วยบ่กลม แตงงามๆโอ้ย เต็ม อะไรทั้งกระบองได้ทั้งปลาได้ทั้ง <laughs> เอาไปปลูก อ๋อ ไปถวายวัด ดอกดาวเรืองบ่ ดอกดาวเรืองเราซื้อไปถวายวัด ไปให้วัดปลูกเนาะ เอา ประดับประดา นี่แหละครับ พายางเบิงยางส้ม ตลาด ผู้ ว่างผู้ขาย น้ำผืนปูสาดปูกระสอบ หน่อไม้ บักอีหยังล่ะ บักนาวใหญ่ มะนาวใหญ่แล้ววะ บักนาวใหญ่ ใหญ่ก็ใหญ่อีหลีแบบใหญ่ๆเลย โอ้นี่ครับ ตลาดบ้านกุดสมบูรณ์ นี่ครับมีหอดฝอย ฝอยเพิ่นก็เฮ็ด นั่งเฮ็ดอยู่กับนี่เลยครับ เพิ่นนั่งเฮ็ด นั่งหยิบนั่งจักนั่งสาน จักสิว่าแนวใด ว่ากันไปครับ มัก เงี้ยว มักอีหยัง
มาแง่วเนาะ
มักแง้ว
ละสิบ
มักแง้วเราขายมาละ10สมอยู่บ่ สมหรือหวาน สมหรือหวาน
มาได้เซฟ
มาละ10 บาท
อ่า
เอามาหนึ่ง
นะ
เอามาหนึ่ง
เอาวัดบอก
เอาให้แห้ง
เอามาหนึ่งมาหนึ่ง
เอานะ
เออ <laughs> เรา
บ่ได้ยินนะจะว่า
หูเราบ่ดี10 บาท10 บาท
พวกนึงครับ
10 บาท10 บาท อ้าวอุดหนุนเรา
สวยๆมา
ลำโพงเราบ่ดี
ผงใส่ตัว
ของมาผมนี่นี่
เอาตัวนี้เอา10 บาท
โอ้ยผมก็หายากได้ครับ10 บาทนี่เนาะ
แม่นแม่นแม่นอยู่
แม่น
หายากอยู่
มี
เบิ่งซิมให้ลาวเบิ่งก่อนมันว่า
เอาเนี่ยไป
มีเด้อครับเขาขายเศร้าผู้ใด
แม่นครับแม่น
เอออีหลีนะครับผมเมื่อไรนะธรรมดาผมก็กิน
สมอยู่หรอก สมซื้อมันอยู่หรอก
ผมมีไปขายดอก10 บาทหายาก
กบเรา
กบร้อยเดียวค่ะ
กบร้อยเดียวแล้ววะ ตัวกำลังพอดี
ดีตกจ้ะ
ตัวกำลังพอดี ตัวบ่ใหญ่บ่น้อยกำลังพอดีพองามกำลังอ้อๆ ครับ เฮ้ยมักกันนี่ มักอือหน่วยใหญ่ๆ แบบใหญ่เลยบักอือเราพาให้พร้อม ผู้ใดบ่มักเป็นหน่วยก็เอาพา สีกละ20ผู้เอาเป็นสีก เอา นี่ครับ ลูกค้าเพิ่นมาตะลงตลาด ก็หิวเต็มไม้เต็มมือกันแล้ว หิวเต็มไม้เต็มมือ เอา หมก หมกปลาเข็งหน่อยแล้ววะ
มันย่างแซ่บเลยมันเงี้ยวเลย หวานตาขนาดนั้น
หมกเท่าไหร่
หัวตาบาทแล้ว
เอา จัดมาหมกหนึ่ง หมกปลาซิว เออหมกปลาเข็ง เอา หมกปลาเข็งหน่อยเด้อครับ หากินยากเด้อ แล้วหมกไว้พร้อม ลูกปลาเข็ง กินน้อยๆแล้วจังแซ่บอย่ากินตัวใหญ่เถอะ 20 บาท บ่ต้องไปหาดอก ซื้อกินเอา แบบงามเลยครับ <laughs> หารวยแล้ว พ่อค้าเราก็มาขายประจำนะครับ เราจะขายอาหารแบบนี้แหละครับ อาหารแบบบ้านๆ เฮา ผักกะแยง โอ้ ผักกะแยงเราก็งามครับเว้ย ผักกะแยงงามๆ กบงามๆ กบตัวใหญ่ๆ ครับ มาทางนี้ก็พวกของมักผู้เฒ่า เป็นหมากเป็นพลู เป็นสีเสียด มีเบิดเอาโลด เจ้าเก่าเจ้าเดิมเราเคยมาขาย เราเคยมาขายแล้วก็ขายประจำ หมากอ่อนๆ มีทั้งอ่อนแน่แก่แน่เนาะ เอา นะครับ มื้อนี้คนบ่ทันหลายครับ คนบ่ทันหลาย บ่ทันสวยบ่ ว่าบ่สวยก็สวยเติบครับ คนละคนก็ได้เต็มกระตาละ ได้เต็มตะกร้าแล้ว <laughs> เป็นยังไง ฮะ โอ้ จังว่าบ่เห็นมา บ่สำบายแล้ววะ เออ ผ่าเรียบร้อย เอา <laughs> บ่เห็นมา ปลาเข็งใหญ่ ปลาเข็งแม่บักใหญ่ๆ แม่ใหญ่อีหลีอีหลอ ปิ้งตัวเดียวก็อิ่มแล้ว ปลาเข็งใหญ่ มีไข่พร้อมบ่
คู่นี้เนาะ
ใส่
คนเลตี้ออก
ใส่แบบใหญ่เลย กินมาทางกบแล้ววะ เออ กบแล้วก็งามอยู่ตัวเนาะ กบตัวใหญ่ๆ งามๆ ข้าวเม่า
ข้าวเม่าอ่อนๆ จ้ะ
ข้าวเม่าอ่อนๆ แล้ววะ เออ ข้าวเม่าอ่อนๆ เฮาก็มา ข้าวเม่าอ่อนๆ ห่อละ 20 บักถั่ว ผัก บักพริก หมากพลู คือเก่าแล้วนั่นล่ะ บักแข้ง บักเขือ บักแข้ง บักเขือ ของมักผู้เฒ่า ของเคี้ยวผู้เฒ่า นี่ครับ เริ่มสวย เริ่มแดดออก เริ่มมีคน นี่ครับ คนก็มาจับจ่ายใช้สอย มาย่างซื้อสิ่งซื้อของ เป็นของใช้ ของอยู่ของกิน คนละคนก็ยังได้กระตาเปล่าอยู่ก็มี นี่ครับ คนละคนก็หิ้วจนเมื่อยมือแล้วเนาะ <laughs> ครับ เป็นของอยู่ของกิน เป็นพวกลูกชิ้นฮอทดอก เนาะ พวกนี้เป็นพวกปลาส้ม ส้มปลา ส้มปลาตัวใหญ่ๆ ตัวน้อยตัวใหญ่ ส้มปลาแซ่บแล้ววะ อันนี้เขาเอิ้นส้มตอน
แม่
ส้มตอน
สุดยอดเลยแอดมิน
<laughs>
แอดมินรูปหล่อ
ส้มตอน ส้มตอนตัวใหญ่ๆ โอ้ ทอดแต่ส้มปลาตัวใหญ่นี่แล้ว ผู้ใดมัก ของแซ่บอยู่นำผู้มักคนว่า
แซ่บอยู่นำผู้มัก
ผู้มักส้มปลา ผู้มักลาบก็หาลาบ <laughs> เอา หากินกันไปครับพี่น้อง ทางมันเป็นพวกทอด
ไก่ได้คนยัดได้นะ
ทอดขนม
ระวังคนยัดได้เลยไกล
<laughs> ครับ ทางนี้จะเป็นพวกปิ้งย่าง ปิ้งย่าง 3 โล 50 แล้ววะ 3 โล 50 มังคุด มังคุด บ่ว่าไทย บ่ว่าลาว นิยม นี่ครับ เมื่อวานนี่ตลาดนัดโขงเจียม คนฝั่งลาวมาขนผลไม้ เทิงขนเทิงหาบ ฝั่งไทยคือกันครับพี่น้อง ช่วงนี้ฤดูหมากไม้ คนก็นิยมซื้อหมากไม้หมากตอกไปกินครับ โอ้นะ คักหลาย เงาะโรงเรียน
แม่เด้อ แม่เด้อ เด้อ เด้อ
เสื้อเห็ด
เสื้อเห็ด 50 บาทครับ
เสื้อเห็ดละโงกบ่
แม่น ตัวนี้ก็ใส่เสื้อเห็ดละโงก
อันนี้ก็ใส่แล้วแม่นบ่
แม่น
อันนั้น 50 โอ้ย ซื้อไปละ เอาเสื้อดี เอาเสื้อดีกว่า เอาเสื้อไปเทใส่ เพราะว่าเขาซื้อไปแล้ว
ได้ ตัวถุงละ ตัวละขวดละ 50 บาท
ขวดละ 50 บาท